ภาพเก่าเล่าเรื่องเมืองชล วันนี้ขอนำเสนอตอน บรรยากาศเมืองชลบุรีในอดีต ปีพ.ศ. 2484 สวัสดีครับ วันนี้ตำนานเมืองชลนะครับ เพจภาพเก่าเล่าเรื่องเมืองชล จะนำเสนอบรรยากาศของเมืองชลบุรีในอดีตนะครับ ปีพ.ศ. 2484 ผ่านหนังสือหัสนิยายของป.อินทรปาลิตนะครับ สามเกลอพลนิกรกิมหงวน ตอนเที่ยวทางไกลนะครับ เป็นตอนสามเกลอวัยหนุ่มนี่แหละนะครับ จะกล่าวถึงบรรยากาศของเมืองชลบุรีปีพ.ศ. 2484 ซึ่งสมัยนั้นเนี่ยยังไม่มีบางแสนยังไม่มีพัทยานะครับ สถานที่ท่องเที่ยวของชลบุรีในยุคสมัยนั้นมีอะไรบ้าง เราไปติดตามรับชมเลยครับ เชิญครับ พลนิกรกิมหงวนหรือสามเกลอเป็นหัสนิยายประพันธ์โดยป.อินทรปาลิต ที่จัดพิมพ์อย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปีพ.ศ. 2482 ถึงพ.ศ. 2511 ตอนเที่ยวทางไกล สามเกลอตอนเนี้ยก็เป็นสามเกลอตอนไปปิกนิก สามเกลอแก้บนและสามเกลอเจอทีเด็ดนะครับ ก็สรุป รวมเป็นตอนเที่ยวทางไกลนะครับ ปีพ.ศ. 2484 พลนิกรกิมหงวนได้ทำการบนบานศาลกล่าวไว้กับหลวงพ่อโสธร ขอให้ลูกของพวกเขาทั้งสามหายป่วย เมื่อสำเร็จผลแล้วคณะสามเกลอจะต้องเดินทางไปแก้บนและถือโอกาสไปเที่ยวด้วยนะครับ ก็จะเป็นการเดินทางไกลแบบไปเช้าเย็นกลับ สถานที่ท่องเที่ยวในตอนนี้นะครับ ตอนเที่ยวทางไกลเนี่ย ก็จะมีจังหวัดฉะเชิงเทราจังหวัดชลบุรีและจังหวัดระยองนะครับ เหตุภาพเก่าเล่าเรื่องเมืองชล ก็จะกล่าวถึงเฉพาะบรรยากาศเมืองชลบุรีในอดีตนะครับ ปีพ.ศ. 2484 ระยะทางจากแปดริ้วถึงชลบุรีเนี่ยประมาณ55กิโลเมตรนะครับเส้นทางถนนเนี่ยก็จะตัดผ่านไร่และทุ่งนา แล้วก็จะมองเห็นภูเขาอยู่ไกลออกไปนะครับ ถนนเนี่ยก็เป็นถนนหินนะครับไม่ลาดยาง ระยะทางจากแปดริ้วเนี่ยถึงอำเภอพนัสนิคมเนี่ย25กิโลเมตรนะครับ ก็จะอยู่ระหว่าง ตัวแปดริ้วและชลบุรี ในหนังสือเนี่ยกล่าวไว้ว่าอำเภอพนัสนิคมมีตลาดเล็กๆนะครับมีสถานีตำรวจภูธรที่ทำการไปรษณีย์โทรเลข เป็นตำบลที่ไม่ใหญ่โตอะไรนักอาหารการกินเนี่ยหายากนะครับ ส่วนน้ำเนี่ยอัตคัดที่สุดเลยนะครับในยุคสมัยปี 2484 นะครับ เมื่อใกล้จะถึงจังหวัดชลบุรีถนนบางตอนเนี่ยแล่นเลียบเชิงเขาเป็นทิวทัศน์ที่งดงามน่าชมมาก นะครับในภาพเนี่ยเป็นปีพ.ศ. 2490 นะครับ บริเวณแยกเฉลิมไทยนะครับเส้นทางที่มาจากพนัสนิคมเนี่ยจะอยู่ทางซ้ายมือนะครับ ถ้ามาจากกรุงเทพมหานครเนี่ยอยู่ด้านล่างของภาพนะครับก็จะเป็นถนนสุขุมวิทในช่วงปีพ.ศ. 2490 ประมาณนั้นนะครับ แล้วซ้ายมือที่เป็นถนนซอยเนี่ยตรงนั้นเนี่ย ซอยเขาน้อยนะครับ ส่วนขวามือนั้นเป็นถนนโพธิ์ทองนะครับลงตลาดนะฮะ ในสมัยนั้นบริเวณเนี่ยยังเป็นท้องนาอยู่นะครับปี 2490 ชุมชนเนี่ยจะอยู่ด้านล่างติดกับทะเลนะครับ ต่อจากภาพแยกเฉลิมไทยเมื่อสักครู่ ก็ กล่าวไว้ว่าหลังจากผ่านป้ายเขตเทศบาลแล้วบ้านเรือนและเคหสถานของราษฎรก็อุ่นหนาฝาคั่งตามลำดับ ถนนเส้นเนี้ยนะครับก็คือถนนโพธิ์ทองในปัจจุบันนะครับวัดที่เห็นเนี่ยก็คือวัดเครือวันนะครับด้านล่างนะครับส่วนด้านบนนั้นเป็นวัดนอกนะครับ ยังเป็นท้องนาอยู่เลยนะครับ ติดตามไปเรื่อยๆนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
homelandchonburi.com ศูนย์รวมบ้านมือสองคุณภาพ แห่งแรกของจังหวัดชลบุรี ค้นหาบ้านและที่ดินจังหวัดชลบุรีได้ที่ www.homelandchonburi.com และ www.chonproperty.com